ก่อนนึกก่อนดูดูด้วย
สปอตนี่เหยื่ออะไรครับ เปิดเปิดกล่องมาตี
ตัวตัว
ลงน้ำครั้งแรกระเบิดน้ำตูมเลย
หลอกลวงอะครับตัวนี้ ตั้งชื่อให้หลอกลวง คล้ายๆปินป้อนครับ
นะ ปลามันแรงดีหรือไงเนี่ย
โหมันแก่มั้ง
สั่น
เต็มปากเลยครับ
ซัดสนั่นหวั่นไหวเลย วันนี้นะครับสองคนนะครับ น้าอ่ำชักช้ากับน้าป๊อตวัดซ่านะครับ เห็นนะครับใครได้ปลาเห็นนะครับใครถ่ายรูปหนึ่งศูนย์
ผมเพื่อนกันครับผมไม่ฆ่ากัน
ครับ
เดี๋ยวก็รู้
ผมเป็นกรรมการครับ
นั่นเนี่ยเออมีการเดี๋ยวก็รู้อีก
พี่พูดว่าไงนะ
ผมเพื่อนกัน
ไม่ใช่ พี่ต้นมันไม่แดก พี่ต้นมันไม่แดกอะตูม
สิ้น
แดก
สิ้นเสียงสิ้นเสียงมันไม่แดกตูมเลย
พูดไม่ทันขาดคำเลย
เหมือนประชดนะเนี่ย
เอาขึ้นมาก่อนคิดว่า อ๋อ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  อืม อืมอืม
ตกลงปลากลัวคนหรือคนกลัวปลา
เปอร์มันสั้นเกินสะบัดใส่กล้องอีก ให้แต่เอก่อน
โอเค
มาเร็วผมจะได้ ให้เห็นชัดๆว่ามันเหยื่อ
ของแท็กเกิลเฮาส์ครับตัวนี้
Tackle House
หลอกลวงหลอกลวง
เหยื่ออะไรวะเนี่ย เพิ่งเห็นเนี่ยแหละ
นี่ครับ
อืมฮึอืมฮึ
โอเคเลย
หนึ่งศูนย์โอเคครับ
มา